พะเยา เมืองที่พร้อมมอบความสุขให้คุณทุกมิติ ททท.สำนักงานเชียงรายร่วมกับจังหวัดพะเยา หอการค้าจังหวัดพะเยา YEC จังหวัดพะเยา สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดพะเยา ชมรมร้านอาหารและเครื่องดื่มจังหวัดพะเยา จัดโครงการสุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยวจังหวัดพะเยา เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาสัมผัสเสน่ห์พะเยา ด้วย 5 must do in พะเยา ต้องห้ามพลาด Must See in พะเยา ดื่มด่ำกับเสน่ห์ของพะเยา ผ่านวัฒนธรรมและธรรมชาติที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นวิว ธรรมชาติที่น่าหลงใหล หรือวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์ พะเยาพร้อมให้คุณได้สัมผัส Must Try in พะเยา ผ่อนคลายไปพร้อมๆ กัน ทุกที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และความอบอุ่นของพะเยา สนุกสนานกับประสบการณ์การทำกิจกรรมในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ Must See in พะเยา มาร่วมเปิดประสบการณ์สัมผัสประเพณีและวัฒนธรรมอันล้ำค่า หาชมไม่ได้ที่ไหน สัมผัสวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นที่ไม่เหมือนใคร Must Taste in พะเยา สุขในการชิมอาหารจานเด็ด รสชาติอร่อย อัตลักษณ์ท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของพะเยา แล้วคุณจะหลงรัก Must Buy in พะเยา ห้ามพลาดในการช้อปปิ้ง เลือกซื้อสินค้างานคราฟต์ ของที่ระลึก และสินค้าท้องถิ่น ทดลองทำกิจกรรม DIY ให้คุณกลับบ้านพร้อมความทรงจำและของฝากสุดพิเศษจากพะเยา อย่ารอช้า มาเช็คอิน ชิม ช็อป และฟิน ที่พะเยา พักค้าง 1 คืนขึ้นไป รับทันทีคูปอง e-voucher มูลค่า 300 บาท จากโรงแรมหรือที่พักจังหวัดพะเยาที่ร่วมกิจกรรม สามารถใช้เป็นส่วนลดค่าอาหาร เครื่องดื่ม ชา กาแฟ และของที่ระลึกจากร้านอาหาร คาเฟ่ ร้านขายของที่ระลึกที่ร่วมกิจกรรม ตั้งแต่ 16 ธันวาคม 2567 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 พร้อมรับสิทธิพิเศษ 500 ท่านเท่านั้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท. สำนักงานเชียงราย หอการค้าจังหวัดพะเยา สุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยวพะเยา เมืองพะเยา ยินดีต้อนรับ แล้วพบกันนะคะ